อนิมิตเจดีย์ สถานที่เสวยมุตสัปดาห์ที่2ของพุทธเจ้า อยู่ทาง ถ้าเราลงไปจาก ประตูเข้าก็อยู่ทางขวามือทางลงครับมองเห็นได้สบาย พระองค์ก็ได้มา ยืนเพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ ในครั้งก่อนก็ไม่ได้มีเจดีย์แต่ว่าก็เจดีย์ก็สร้างมาในยุคหลังพ.ศ. 600 แต่สิ่งสำคัญที่เราไป ดูไปเห็นหรือว่าไปปฏิบัติไปกราบบูชาสักการะสถานที่ ก็เพื่อว่าให้เรารู้ว่าแต่ละที่พระองค์ทำสิ่งใด หรือว่า ได้ ทำประโยชน์อะไรไว้เราก็ไปกราบไปบูชาไปอธิษฐานได้ อันนี้ก็เป็นที่อนิมิตเจดีย์เป็นที่พระองค์นั้นมายืนเพ่ง ต้นพระศรีมหาโพธิ์เสวยมุตสัปดาห์ที่2ที่ตรงนี้ เรียกว่าอนิมิตเจดีย์ครับก็จะมี เจดีย์ ให้เราได้ ไป บูชาสักการะ ไปปฏิบัติ ซึ่ง ที่มัน ต่ำลงไปก็คือว่า ในการบูรณะเขาก็ได้ เอาดิน ขึ้นใน4ด้านนะครับก็เลยทำให้ ปกติพื้นล่างมันก็อยู่เสมอพื้นดินธรรมดาแต่ว่า เวลาขุดค้นการเวลามันผ่านมาก็ ทำให้ดินทรายทับถมลงไปเวลาขุดค้นขึ้นมาก็ เขาก็ขุดออกไป4ด้านนะครับมันก็เลยทำให้ มันก็เลยต่ำลงไปอันนั้นก็ถือว่า ให้เราได้ ไปดูไปเห็นเข้าใจ ก็จะมี ชาวพุทธหลายๆประเทศไม่ว่า ต่างๆที่พากันหลั่งไหลไปหรือว่าพากันไปปฏิบัติไปสวดมนต์ไป สาธยายพระไตรปิฎกมากมาย ก็จะ มี การสวดมนต์ก็จะมี หลายเวอร์ชั่นหลายภาษา ให้เราได้เข้าใจว่าแต่ละคนแต่ละท่านก็ใช้ภาษาของตัวเองพูด แบ่งเปล่งออกมาเพื่อจะสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เราได้เข้าใจ ก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่สบายใจ เพราะต่างคนต่างก็มุ่งมั่นที่จะ บูชาสักการะ ต่างคนต่าง เพื่อจะปฏิบัติในกิจของ ตัวเองเพื่อเป้าหมายก็คือการ สรรเสริญพระพุทธเจ้านั่นเอง ก็ให้เราได้ ไป กราบบูชาสักการะเรียกว่าสถานที่ โพธิมณฑล ในที่โพธิมณฑลนี้ก็มี สถานที่เสวยมุต4แห่งครับก็คือที่รัตนบัลลังก์เจดีย์แล้วก็อนิมิตเจดีย์แล้วก็ที่ รัตนจงกรมเจดีย์แล้วก็ที่คละเจดีย์